นะ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้นะ อ้าวเราก็ตามดูข่าวคราวตามดูปรากฏการณ์ตามดูความเคลื่อนไหวกันไป ผมก็ ตั้งความหวังเหมือนกันนะ ว่าไหนๆท่านตัดสินใจจะไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ไอ้สิ่งที่เขา ตั้งกำแพงกับเราอยู่แล้วหรือว่าเขาแสดงออกว่าไม่ยอมรับอยู่แล้วเนี่ย จะไม่มีอะไรหนักไปกว่านั้น นะไปเนี่ยจะหวังกำไรกลับมาเนี่ย ผมยังมองไม่เห็นนะ แต่ว่าหวังว่าอ้าว พอเสมอตัวก็ยังดี อย่าให้ประเทศไทยถูกมองด้วยสายตาแปลกแปลงไปมากกว่านี้
ครับ
แต่ถ้าหากว่า ท่านไป ใช้ลีลาแบบให้สัมภาษณ์ในประเทศไทยอย่างคุณวรชัยพูดนะถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ตัวใครตัวมันนะครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายนะผมฝากนิดหน่อยคุณวรชัยครับ
ครับ
คุณวรชัยนี่ เจ้าหน้าที่ทหารไปเยี่ยมบ้านบ่อยไหมครับช่วงนี้
ผมชินแล้วฮะคุณณัฐวุฒิเพราะว่า ความปกติ ก็คืออย่างนี้แหละครับ
ครับ
ก็ถ้าไม่ไปเยี่ยมนั่นแหละผิดปกติแต่ไม่เป็นไรฮะ เรา
ผม ผมได้รับความเอ็นดู มาเจ็ดวันติดต่อกันแล้วครับ ก็ทุกวันก็ปฏิบัติอย่างเป็นปกติ ในการขับรถไปจอดสตาร์ทเครื่องอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ สบายใจเวลาไหนก็ขับออกไปนะครับ ผมก็ไม่ขัดข้องนะ ผมย้ำอีกทีนะครับ ผมคิดว่า ไม่มีใครน่าจะมีสิทธิ์ ปฏิบัติอย่างนั้นกับประชาชนได้ แต่ เมื่อมีอำนาจ แล้วคิดว่าอยากทำก็ทำได้ครับ จะมาจอดกี่วันกี่เดือน จะมาตามดูหรืออ้างว่ามาดูแลความปลอดภัยยังไง ก็ให้เป็นเรื่อง ท่านอธิบายก็แล้วกัน ประชาชนจะใช้วิจารณญาณครับคุณวรชัยครับ
ครับ ครับก็คุณณัฐวุฒิครับก็
ครับ
ช่วงช่วงเบรกนี้ก็ มีรายการต่อไปอีกนะฮะเบรกหลังช่วงเบรกนี้ก็พักนิดนึง เดี๋ยวก็เจอกับผมต่อครับขอบคุณครับคุณณัฐวุฒิครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณคุณวรชัยครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
พี่น้องครับ วันนี้ผม ต้องมาชกข้ามรุ่นนะ เพราะว่าคุณณัฐวุฒิติดภารกิจก็เลยให้ผมมาจัดมวยแทน ก็ หน้าตาหล่อๆอย่างคุณณัฐวุฒิที่พี่น้องเห็นทุกวันก็รอ อีกสองวันฮะจะกลับมาทำภารกิจ เดิม ได้พบกับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ ใน เหตุการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ย ผมว่าวันนี้เนี่ย ความรู้สึก ของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย มันเป็นอย่างไร ความรู้สึก ของผู้บริหารผู้มีอำนาจเนี่ยเขาคิดอย่างไร ความรู้สึก ของข้าราชการ หรือผู้มีส่วนร่วมเจ้าของประเทศนี่เขาคิดอย่างไร ต่างหลายส่วนเนี่ย มันมีจุดร่วมอย่างไร นี่คือประเด็นสำคัญครับ เพราะว่าการบริหารประเทศ ที่เรามองอาจจะเหมือนกับว่า มีลักษณะที่สงบ แต่ว่าความสงบอันนั้นเนี่ย มันด้วยอะไรฮะ ด้วยการ แก้ปัญหาได้หรือว่าด้วยการใช้อำนาจกดทับปัญหาเอาไว้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ มาพูดกัน ในส่วนของ ฝ่ายการเมืองเนี่ย ในส่วนของพรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ย วันนี้เนี่ยทุกคน ผมมั่นใจครับว่า นักการเมืองทุกคน คิดเหมือน เหมือนท่านบ้างไม่เหมือนท่านในบางจุด พลเอกประยุทธ์ท่านอาจจะคิดว่า รักประเทศไทยหวังดี กับประเทศไทย ความคิดเหมือนกับนักการเมืองก็คือว่าหวังดีกับประเทศไทยรักประเทศไทย คิดต่างก็คือวิธีการครับ นักการเมืองเนี่ยเขารักประเทศไทย แต่ เขามามีอำนาจเขาคิดว่าเขาต้องมาจากการเลือกตั้งมาจากระบบประชาธิปไตย แต่พลเอกประยุทธ์คิดว่า ท่านรักประเทศไทยท่านจะแก้ปัญหาประเทศไทยก็ใช้แนวทางการทหารเข้ามายึดอำนาจนั่นคือ แนวทางที่ต่างกันแต่การคิด คิดที่เหมือนกันก็คือว่าเราต้องการแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชน พลเอกประยุทธ์ท่านก็คิดว่าท่านมาอย่างนี้แนวทางอย่างนี้ ท่านก็ต้องการแก้ปัญหาให้ประเทศชาติเหมือนกัน แต่ว่าวิธีที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นวิธีที่มาของการมีอำนาจ วิธีที่การได้มาซึ่งอำนาจมาเป็นรัฐบาลในการใช้อำนาจแทนพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย มันมีความต่าง และความเหมือน ความต่าง และความเหมือนนั้นเนี่ยมีผลอย่างไร มีผลต่อประเทศสำคัญอย่างยิ่งครับ ผมพูดเนี่ย ผมจะได้สะท้อนความรู้สึก ของพี่น้องประชาชน วันนี้ว่าพี่น้องประชาชนเขาคิดอย่างไร คิดความต่างและความเหมือนอย่างไรกับรัฐบาลของท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กับรัฐบาลของอดีตท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ความเหมือนก็คือต้องการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนความต่างคือที่มา นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งมาจากระบบประชาธิปไตยพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาจากการยึดอำนาจ เพราะฉะนั้น <coughs> การสะท้อนปัญหาของแต่ละ ที่มา <coughs> ของแต่ละรัฐบาลที่ต่างกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือว่า ผลตอบรับและก็ผลที่ได้รับ ของประเทศและก็ผลของคนทั้งประเทศมันต่างกันอย่างไร เราจะเห็นชัดครับว่า ในขณะที่ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็ การทำงาน แล้วก็การยอมรับจากคนไทยทั้งประเทศ และการยอมรับจากต่างประเทศ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันต้องแคร์ ความรู้สึกของพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องทำตามความต้องการของพี่น้องประชาชน ประชาชนคิดอย่างไร ประชาชนต้องการให้รัฐบาลของเขา ที่เลือกมาเนี่ยทำอะไร เพราะฉะนั้น รัฐบาลนั้นๆเนี่ย ที่เขาให้อำนาจมา ที่เขาเลือกมาเนี่ย จะต้องทำตามความรู้สึก และแนวทางที่ พี่น้องประชาชนต้องการ ก็คือความเดือดร้อนของประเทศนั้นเนี่ย เดือดร้อนเรื่องอะไร แล้วก็พี่น้องประชาชนต้องการให้รัฐบาลแก้อย่างไร นี่คือคือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ว่าสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านมาจาก การยึดอำนาจทำรัฐประหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านมาจากการยึดอำนาจมาจากการทำรัฐประหารเนี่ย ท่าน ถ้าพูดแล้วเนี่ย ผมเนี่ยเป็นสสครับ ผ่านการเลือกตั้งแล้วก็ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนทุกวัน สำหรับท่านเนี่ย เป็นทหารอยู่ในกองทัพ จนมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก จนมาเป็นนายกรัฐมนตรี คือทุกขั้นตอนเนี่ย พูดกันอย่างลูกผู้ชายครับท่านก็ไม่ได้ คลุกคลีกับพี่น้องประชาชน การรู้ปัญหาการรู้ความต้องการ การใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเนี่ย ท่านคงจะห่างเหินกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านเป็นรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจทำรัฐประหารเนี่ย ท่านก็อาจจะไม่เข้าใจปัญหาเหมือนพวกเรา ไม่เข้าใจปัญหาเหมือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการสะท้อน ความรู้สึก การสะท้อนนโยบายออกมาเนี่ย มันก็ต่างกันฮะ ที่ผมพูดเนี่ยผมก็สะท้อนปัญหามาจากพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องการเอาปัญหา ของประชาชนมาบอกให้พลเอกประยุทธ์ ได้ทราบได้รับรู้ว่าพี่น้องประชาชนเขาคิดอย่างไรท่านคิดอย่างไร ต้องแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างไร ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะคิดว่า ปัญหาของประเทศรู้หมด ทำได้หมด สะท้อนมาจาก การที่ท่านทำรัฐประหารเสร็จได้อำนาจ ได้อำนาจมาเสร็จแล้วก็ ในขณะที่ เพิ่งร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาล หัวเลี้ยวหัวต่อช่วงนั้นผมจำได้ฮะ ท่านบอกว่า ประเทศบริหารประเทศง่ายนิดเดียว สั่งได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ท่านรอบรู้ปัญหาทุกอย่าง ระยะเวลาปีกว่าเนี่ย ผมว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จำเรื่อง ที่ท่านพูดในวันนั้นได้จนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ ผมว่า ท่านคงจะคิดได้ว่ามันไม่ใช่นี่หว่า สิ่งที่ท่านคิดตอนแรกกับวันนี้ มันคิดต่างกันแหละ และการสะท้อนคำพูดของท่านเนี่ยในวันนี้เนี่ย มันก็ต่างกันละ ท่านก็บอกว่า วันนี้เนี่ย มันยาก บริหารประเทศ ยากจริงๆมีปัญหาเรื่องหลายเรื่องที่แก้ไม่ได้ บางเรื่องเนี่ยมันต้องอาศัย ต่างประเทศ แล้วก็โลกล้อมประเทศไทย แล้วท่านก็หลุดออกมาบอกว่าต่อไปเนี่ยรัฐประหารไม่ได้แล้วประเทศไทย เพราะโลกล้อมประเทศไทย นี่คือ การสะท้อนความเป็นจริง ในการที่ท่านได้อำนาจมาแล้วก็ท่านบริหารประเทศ เป็นความชัดเจนเลยครับว่า เงื่อนไขหลายเรื่องเนี่ย ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ที่ว่าโลกล้อมประเทศไทยเนี่ย คืออะไรครับว่า โลกมนุษย์ ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ประเทศไทยไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้ ประเทศไทยเนี่ย มันจะต้องทำธุรกรรมทำธุรกิจทำการค้า การศึกษาโลกออนไลน์โลกโซเชียลโลกของ การย้ายพรมแดนเนี่ยมันจะต้องถึงกันทั้งหมด เหตุการณ์เกิดขึ้นกับประเทศหนึ่งแล้วกระทบกับอีกประเทศหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศหนึ่งอาจจะกระทบไปทั้งโลก นี่คือความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสถานการณ์ที่ประเทศไทยเนี่ย ประสบปัญหาหลายเรื่อง โดยเฉพาะปัญหาปากท้อง ที่พลเอกประยุทธ์เห็นสัจธรรมแล้วครับว่า ต้องปรับครม.เห็นว่าเศรษฐกิจไปไม่ไหวก็เลยต้องมีการปรับครม.เอาดอกเตอร์สมคิด เข้ามา เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ นี่คือการยอมรับความเป็นจริงว่า ประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่บริหารง่าย มันยากแล้วก็การทำรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายสำหรับในการที่ จะบริหารประเทศต่อไป สำคัญที่สุดก็คือการได้รับการยอมรับ จากคนไทยทั้งประเทศ การได้รับการยอมรับจากสังคมโลก ก็คือระบบประชาธิปไตย ระบบการปกครองเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผมมองนะครับว่า ประเทศ อี ยู อเมริกาหรือว่ามิตรประเทศของ ไทยนั้นเนี่ย บางคน ตอนแรกเนี่ยไม่ได้รู้จักพลเอกประยุทธ์และก็เขาไม่ได้เกลียดพลเอกประยุทธ์เลย ผมมองในลักษณะบุคลิกส่วนตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย พลเอกประยุทธ์ ท่านขยันนะมีความจริงใจมีความตั้งใจ แต่ว่า ถึงจะเก่งถึงจะมีความตั้งใจแต่ว่าท่านอยู่ในระบบนี้ อยู่ในระบบที่สังคมโลกเขาไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นความเชื่อถือ การทำธุรกรรมต้องมีความเชื่อถือการค้าต้องมีความเชื่อถือ ในเมื่อเขาไม่มีความเชื่อถือแล้วเนี่ยมันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ก็วันนี้นะครับ เวลาอาจจะหมดแค่นี้พรุ่งนี้ผมจะมาพูด ต่อในประเด็นนี้แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้ได้พบกับผมอีกหนึ่งวันเพราะคุณณัฐวุฒิได้ มีภารกิจวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ